Line Open Chat เหรอ
ใช่ครับ Line Open Chat ฮะ
คือมีคนเข้าไป active อยู่ในนั้นประมาณยังไง มันเกิดขึ้นกี่พันกี่หมื่นกี่แสนราย
ตอนนี้ก็ 2,000 แล้วมันก็ 3,000 4,000 5,000 อะไรเงี้ยครับ คือตอนแรกพี่ตั้งไว้แค่แบบไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าพอไปมาไปมาก็คือต้องเพิ่มจำนวนคนไปมากขึ้นเรื่อยๆครับผม ตอนนี้พี่ก็ไม่สามารถเข้าไปในกลุ่มได้มากเท่าไหร่เพราะว่าโทรศัพท์ค้าง
ถ้าพี่เข้าไปนี่โทรศัพท์ค้างเลย
<laughs> ตอนนี้ก็ค้างอยู่ครับ ก็คือกดเข้าไปแล้วก็คือแบบเขาก็ยังคุยกันเรื่อยๆครับผม
เอาตอนนี้ ก็คือแฟนคลับ ในทั้ง4ประเทศนี้ใช่ไหม
ก็มีด้วยครับมีด้วยฮะครับผม
โอ้โห หมายความว่าเราถ้าเราจะลองถ่ายรูปกันแล้วส่งไปนี้
โอ้
ส่งไม่ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ฮะ
ได้เหรอ
เดี๋ยวลองดูก็ได้ครับ
เฮ้ยมาถ่ายดู
คือแฟนคลับถามพี่ตลอดว่าทำไมพีคไม่เข้าไปในกลุ่มเลย <laughs> พี่ก็อยากจะบอกว่าพี่เข้าไปแล้วแต่ว่า
เอ๊ะ
พี่โทรศัพท์ค้าง
เข้า โทรศัพท์ค้าง
<laughs> ขอบคุณครับ
นี่ มาเรามาถ่ายรูปกันแล้วก็ส่งเข้าไป
ได้เลยครับ
โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นเอา
หนึ่งครับหนึ่งสอง นี่โอเค
นี่ เอาละเอาละ เดี๋ยวนะ
แล้วตอนนี้เดี๋ยวพีคจะใส่เข้าไปนะครับ ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ เดี๋ยวก่อน
แล้วดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้คือล่าสุดนะครับ 99.999 บวกครับผม ก็คือแชททั้งหมด
ฮะ
999 ขึ้นไป ปุ๊บ พี่กดส่งเข้าไปแล้วนะฮะ
เอาแล้วเว้ย
เนี่ยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ
อย่างพี่เนี่ยตอนนี้พูดได้กี่ภาษา4เป็นอย่างน้อยไหม
สี่ภาษาครับ แต่ว่าถ้าเคยเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มอีกภาษาหนึ่งครับ
โอ้
ครับผม
จนกระทั่งกลับมาจากต่างประเทศนี่ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงเลยใช่ไหม
ตอนใช่ครับ ก็ยังมีคำสุภาษิตที่พี่ยังไม่ค่อย get เท่าไหร่ฮะ
เอาแล้วแหมจะเอาสุภาษิตเอาอย่างเช่น สุภาษิตอะไรที่พี่ไม่ค่อยเก็ต
เคยมีงมเข็มในมหาสมุทรครับพี่งงไปประมาณวันหนึ่งครับว่าแบบ คุณพ่อเป็นคนพูดแล้วคุณพ่อเป็นคนชอบใช้สุภาษิตเป็นคำเปรียบเปรยอะไรเงี้ยฮะ งมเข็มในมหาสมุทรพี่ก็นั่ง search ว่างมเข็มในมหาสมุทรแปลว่าอะไรประมาณทั้งวันนะครับ
ความที่ไปใช้ภาษาอังกฤษมากก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ว่าภาษาไทยเนี่ย
ครับ ครับ
ยิ่งถ้าสุภาษิตนี่ยิ่งเข้าใจยากเข้าไปใหญ่เลย
ใช่ครับ
นอกจาก จัสตินบีเบอร์
ครับ
มีคนอื่นอีกไหมใครคือไอดอลของพีค
ไอดอลของพีคก็คือถ้าไม่ใช่จัสตินบีเบอร์พี่ก็จะบอกตลอดว่าคุณพ่อครับผมเพราะว่าคุณพ่อเป็นทั้ง ไอดอลในการใช้ชีวิตของพีคแล้วก็เป็นไอดอลของชีวิตการทำงานของพีคด้วยเหมือนกันครับผม เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนที่ดูแลพีคมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ดูแลคุณแม่ดูแลครอบครัวได้ดีมากก็ในอนาคตถ้ามีครอบครัวก็อยากจะเป็นแบบคุณพ่อครับผม
แน่
<laughs> ครับ
ใน3ประโยคถ้าให้พีคอธิบายตัวเอง ไม่เกิน3ประโยค อธิบายว่าตัวพีคเนี่ย เป็นคนยังไง ภายใน3ประโยค
สามประโยคอะครับ
สั้นๆก็ได้3คำก็ได้อ่ะ
พูดไปเรื่อย
พูด <laughs> 3คำขอ3คำคือพีคเป็นคนพูดไปเรื่อยจริงเหรอ
ไปเรื่อยครับ ก็เป็นคนที่พี่จะเป็นคนเงียบๆก่อนถ้าแบบว่าไม่คุ้นชินอะไรเงี้ยครับแต่พอได้พูดไปก็สามารถพูดไปได้เรื่อยๆวันนี้ถ้ามีเวลาให้พี่ถึงเที่ยงคืนพี่ก็อาจจะพูดไปได้เรื่อยๆ
ขนาดนั้นเลย
<laughs> แต่ว่า ต่อ
รายการเรามีอยู่แค่ 1 ชั่วโมง
ทีมงานสายหัวทีมงานบอกกลับขอกลับบ้าน <laughs> ครับผม
โอ้เขาเรียกพูดลิงหลับ
ครับพูดลิงหลับ
เข้าใจคำนี้ไหมพูดลิงหลับลิงที่ว่ามัน เนี่ย มันฟังยังหลับอ่ะพูดง่ายประมาณนั้น พูดขนาดพูดลิงหลับอ่ะ
อ๋อ โอเควันหลังพี่ไม่พูดไปเรื่อยแล้วพี่พูดลิงหลับโอเค
โอเค
<laughs> โอเค
โอเค
ครับ
จริงหรือเปล่าที่พีคเป็นคนที่1หลับง่าย2หลับลึก3หลับได้ทุกที่4หลับได้ทุกเวลาไม่ถามตัวเองจะถามผู้จัดการคุณปิ๊กนะฮะคุณชาญฉลาดทวีทรัพย์ขอเสียงปรบมือให้กับคุณปิ๊กด้วยครับ
ครับครับดีครับสวัสดีครับคุณนาครับ